โรคหมอนรองกระดูกคอทับเส้นประสาทนะครับ สาเหตุส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะเกิดจากกระดูกคอเสื่อมมาอันดับหนึ่งก่อน หรือว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของบริเวณกระดูกคอของเราทำให้โครงสร้างตรงนั้นเนี่ยความแข็งแรงลดลงนะครับทำให้บริเวณนั้นเนี่ยที่มีหมอนรองกระดูกอยู่เนี่ยมันเคลื่อนทับเส้นประสาทได้ง่ายขึ้น มีอาการปวดคอร้าวลงมาที่แขน บางคนอาจจะร้าวไปถึงปลายนิ้วมือเลยด้วย ถ้าเกิดว่าเป็นมากๆเนี่ยนอกจากปวดแล้วเนี่ยอาจจะยังมีอาการชาร่วมกันด้วยกับอาการปวด บางคนอาจคิดว่าเวลาที่เราขยับคอแล้วมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเนาะอาจจะเป็นโรคหมอนรองกระดูกคอทับเส้นประสาทหรือเปล่านะครับ บางทีอาจจะยังไม่ใช่เนาะอาจจะเกิดจากการที่เรานั่งทำงานเป็นเวลานานนะครับ แล้วกล้ามเนื้อหรือว่าเอ็นบริเวณรอบๆเนี่ยตึง มันก็ทำให้มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กได้ ยังไม่ถึงขั้นเสื่อมนะครับ คนที่มีอาการเสื่อมก็อย่างที่กล่าวไปข้างต้นแล้ว ส่วนใหญ่จะมีอาการปวดแล้วก็ร้าวลงไปถึงแขนเลยนะครับ สาเหตุส่วนใหญ่ก็ ที่ทำให้เกิดอาการนี้จริงๆเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่เราเนี่ยใช้คอมากเกินไป ไม่ได้หมายถึงว่าแบกหามนะในกรณีที่เราอาจจะจ้องมือถือหรือว่าจ้องคอม โดยเฉพาะสมัยนี้เนี่ยเวลาเราจ้องมือถือนึกออกไหมครับเนี่ยจ้องก็จ้องอย่างเงี้ย แล้วน้ำหนักที่ต้นคอเรารับเนี่ยมันจะมากกว่าเวลาที่ เราทำท่าตรงแบบนี้เนาะเวลาที่เราก้มอย่างเงี้ยน้ำหนักก็เยอะกว่าพอสมควรเลยทำให้กระดูกเนี่ยเสื่อมได้ง่ายพอเสื่อมมาเป็นเวลานานปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวหมอนรองกระดูกเนี่ยมันทับเส้นประสาทคอได้ แต่จริงๆถ้าเกิดว่าถามว่ายกของหนักอะไรมีส่วนไหมก็มีส่วนเหมือนกันครับ แต่ถ้าเกิดพูดถึงคนสมัยนี้จะนึกถึงแบบใช้คอมใช้โทรศัพท์มากกว่าที่เป็นสาเหตุหลักๆ สำหรับการรักษาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอาการแล้วก็ภาวะของคนไข้นะครับ ในกรณีที่เรารู้สึกว่ามันเป็นมากแล้วนะครับ ก็อาจจะต้องใช้วิธีผ่าตัด ส่วนใหญ่คนที่เป็นมากแล้วเนี่ยอาจจะเป็นมาเป็นเวลานานแล้ว เอ็ม อาร์ ไอ แล้วพบว่ากระดูกคอไม่ค่อยดีหมอนรองกระดูกทับเยอะ จนกระทั่งแบบไม่สามารถแก้ด้วยวิธีอื่นได้แล้ว อาจจะต้องใช้วิธีการผ่าตัดเข้าช่วย คนที่มีอาการไม่มากเริ่มเริ่มต้นเป็นเนี่ยสามารถใช้การฉีดจุดร่วมด้วยได้ การฉีดจุดที่พูดถึงยกตัวอย่างเช่น การฉีดจุดด้วยวิธีการทาง prolotherapy ฉีดเข้าไปบริเวณที่มีอาการกดทับเส้นประสาทนะครับตรงบริเวณคอเพื่อที่จะรักษาโครงสร้างของกระดูกคอเนี่ยดีขึ้น และอาการกดทับเส้นประสาทเนี่ยก็จะลดน้อยลงครับ เวลาคนไข้มาหาเนี่ยหมอก็จะตรวจร่างกายก่อน มันจะมีท่าในการตรวจร่างกายดูว่ากระดูกคอทับเส้นประสาทจริงหรือเปล่านะครับ แต่คนที่เป็นมากๆเนี่ย ไม่ตรวจร่างกายก็จะเห็นอาการได้ชัดเจนเลยก็มีครับผม ดังนั้นเนี่ยการใช้โทรศัพท์หรือการใช้คอมเนี่ยควรใช้แต่พอดีไม่ควรทำต่อเนื่องติดกันเป็นเวลานานนะครับอย่างโทรศัพท์เราเลี่ยงได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องทำงานด้วยคอมเนี่ยเราอาจจะต้องหาวิธียืดเส้นยืดสายแบบไม่จ้องเป็นเวลานานอาจต้องเปลี่ยนอิริยาบถบ้างนะครับหรือว่าออกกำลังกายในลักษณะของที่เป็นการบริหารคอครับผม ปกตินะครับเวลาคนเราเล่นโทรศัพท์เนี่ยส่วนใหญ่จะก้มแบบนี้เนาะก็ทำให้กระดูกคอเนี่ยรับน้ำหนักของศีรษะมากขึ้นทำให้มันปวดมากขึ้นไม่ใช่แค่ปวดคอนะครับ มันอาจจะลามไปถึงบ่าไหล่เลยก็ได้แล้วคอรับน้ำหนักมากขึ้นก็เสื่อมมากขึ้นมีผลต่อเรื่องของโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทด้วยเช่นกันดังนั้นเนี่ย เราควรเปลี่ยนท่าเนาะก็คือให้ มองโทรศัพท์หน้าตรงปกติอันนี้คือรับน้ำหนักได้ปกติของคอแล้วนะครับแนะนำให้มองแบบหรือไม่ก็เอาขึ้นมาแบบนี้เลยก็ได้ครับ ถ้าเกิดว่าอยากมองให้ชัด ก็จะทำให้กระดูกคอไม่เสื่อมแล้วก็ไม่กดทับเส้นประสาทง่ายครับผม